PUMA ก็เป็นอีกแบรนด์ในเครือของธีรวัฒน์ที่หลายคนคงรู้จักกันดีในเรื่องของปั๊มลมที่มีคุณภาพค่อนข้างสูง และวันนี้เขาก็ได้ก้าวเข้าสู่แวดวงของเครื่องมือช่างไร้สาย ซึ่งก็มีหลายชนิดให้เลือก จากที่ผมได้ทดสอบใช้งานเครื่องมือไร้สายของทาง PUMA ทั้งหมด สี่ ตัว มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ต้องบอกว่าใช้งานได้ค่อนข้างดี และเป็นที่ชื่นชอบของช่าง เพราะนอกจากจะไม่ต้องมีสายไฟมาคอยเกะกะแล้ว มันยังมีประสิทธิภาพต่อการใช้พลังงานที่ดี runtime ต่อแบตหนึ่งก้อนต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ค่อนข้างสมดุล ใช้งานได้นาน ไม่ได้หมดไวจนน่าเกลียด ถึงแม้แพลตฟอร์มแบตเตอรี่ณตอนนี้จะยืนพื้นที่ สี่ แอมป์ก็ตาม แต่คาดว่าในอนาคตก็คงจะมีแบตเตอรี่ที่มีความจุมากกว่านี้ออกมา เพื่อรองรับเครื่องมือที่กินกระแสสูง และเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการในการใช้งานของช่างและเหล่านัก ดี ไอ วาย ทำให้งานมีความต่อเนื่องยิ่งขึ้น วันนี้ผมจะมาบอกเล่าประสบการณ์ในการใช้งานเครื่องมือทั้ง สี่ ตัวแบบคร่าวๆ แต่ยังจะไม่ขอลงลึกถึงรายละเอียดต่างๆมากมาย เพราะเดี๋ยวจะมีคลิปการใช้งานของแต่ละตัวออกมาอีกครั้งในภายหลังครับ เครื่องมือแต่ละตัวจะมาเป็นชุดกล่องแข็งเป็นกล่องตรงรุ่นพร้อมแบต สี่ แอมป์ สองก้อน และแท่นชาร์จ ตัวกล่องค่อนข้างแข็งแรง ไม่กันน้ำ หากเป็นละอองน้ำหรือหยดน้ำไหลผ่าน ไม่มีปัญหา สลักล็อกเป็นเหล็ก บานพับเป็นแบบหล่อขึ้นรูปเป็นเนื้อเดียวกับกล่อง ซึ่งเป็นจุดอ่อนของบานพับในลักษณะนี้ ที่มักจะมีการฉีกขาดบริเวณนี้เมื่อเวลาผ่านไป แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะเขาเสริมเนื้อมันค่อนข้างหนา และที่ผมชอบมากๆเลยก็คือแต่ละกล่อง มันจะมีช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์มาให้ ทำให้สะดวกเวลาจะใช้งานไม่ต้องมีหลายกล่องให้วุ่นวาย กล่องเดียวเก็บได้ทั้งตัวเครื่องและอุปกรณ์เสริม พร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ว่าจะดอกใบ หรือลูกบล็อกแบบต่างๆ ทีนี้มาพูดถึงตัวเครื่องมือกันบ้าง ขอเริ่มที่สว่านโรตารี่กันก่อนเลยแล้วกันครับ เป็นทรงมาตรฐาน รูปแบบคล้ายคลึงกับสว่านไฟฟ้า ขึ้นรูปชิ้นเดียวมีชิ้นส่วนและรอยต่อน้อย และแน่นอนว่ามันทนเพราะไม่มีอะไรซับซ้อน ต้องบอกว่าใส่หมวดมาครบ ไม่ว่าจะเจาะ เจาะกระแทก หรือสกัด ในขณะที่ตัวเครื่องยังมีขนาดไม่ใหญ่มาก ทำให้มีความคล่องตัวสูงเข้าที่แคบได้ดี แต่ด้วยคลาสของมันที่เป็น Compact Size Rotary ทำให้มันมีแรงกระแทกที่ไม่ได้สูงมาก ทำให้ไม่เหมาะสำหรับงานหนัก อย่างเช่นงานเจาะดอกขนาดใหญ่ งานสกัดทำลายพื้นที่กว้าง ปริมาณงานเยอะ คอนกรีตที่มีความหนา แข็ง แต่หากเป็นงานเจาะติดตั้งทั่วไปในขนาดดอกที่ไม่ใหญ่มาก อย่างเช่นงานไฟฟ้า งานติดตั้งพุก เจาะเหล็กหนวดกุ้ง หรือเป็นงานสกัดเฉพาะจุด งานลอกผิวกระเบื้อง ตกแต่งคอนกรีต ต้องบอกว่าทำได้ดีมาก
ไปแล้ว
สว่านกระแทกตัวค่อนข้างใหญ่ มีแหวนปรับโหมดแยกออกจากคลัตช์ทำให้การปรับโหมดง่าย แต่ก็ทำให้สว่านมีความยาวมากขึ้น แรงบิดถือว่าสูงสำหรับการใช้งานเจาะขันทั่วไป มีสองเกียร์ รอบจัด ออกแรงกดไม่มีรอบตก ไม่มี kickback control แต่มีด้ามจับเสริมมาให้ ทำให้การใช้งานมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ปากจับใช้ของ เจคอบ จับดอกแน่นๆ มีคลิกล็อกกันคลาย ไม่ว่าจะงานเจาะเหล็กไม้ ผนังก่ออิฐฉาบ หรือแม้กระทั่งการปั่นปูนก็เอาอยู่ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับงานเล็กๆหรืองานเหนือหัว เพราะน้ำหนักค่อนข้างมาก สำหรับงานก่อสร้างถือว่าสอบผ่านครับ ส่วนหินเจียต้องบอกว่าผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ เพราะเอวเล็กจับถนัดมือ ปรับความแรงได้สามระดับ ถึงจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่เท่านี้ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานของคนส่วนใหญ่ ตัวเครื่องแรงบิดดี ใช้ในการกรีดปูนได้ดีไม่มีปัญหา ในงานตัดถึงแม้รอบที่ให้มา แปดพัน นั้นจะค่อนข้างต่ำไปหน่อย แต่นั่นกลับกลายเป็นข้อดีที่ทำให้มันใช้งานได้นานกว่าหินเจียที่มีรอบจัด และยังไม่ได้เป็นอุปสรรคในการตัดวัสดุ นอกจากนี้การที่รอบไม่จัดมากยังช่วยมีความปลอดภัย และใช้งานง่ายกว่าหินเจียที่มีรอบสูง มีโอกาสเกิดการสะบัดหรือดีดชิ้นงานน้อยกว่า ช่างไม่กลัว มือใหม่ก็ใช้ได้ง่าย ส่วนงานเจียเหล็กก็ทำได้ดีตามมาตรฐาน และสุดท้ายบล็อกกระแทก ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ในงานทำรถหรือถอดล้อ จะเน้นไปในงานก่อสร้าง ติดตั้งหรือถอนหรืองานซ่อมแซมบำรุงมากกว่า สำหรับในงานรถยนต์หรืองานเครื่องจักรอาจจะไม่สามารถถอดออกได้ทุกตัว เพราะเป็นบล็อกกระแทกที่มีแรงบิดไม่สูงมาก
<laughs> ไม่ออก
แต่สำหรับงานติดตั้งฮุกถอดนัท ซ่อมบำรุงในงานก่อสร้างถือว่าดีพอ ตั้งแต่ใช้มายังไม่มีตัวไหนที่ถอดไม่ออก ตัวเครื่องมีขนาดไม่ใหญ่เกินไป มีหัวเครื่องที่เฉียงลาดเอียง ทำให้การขันเบียดหรือชิดทำได้ง่าย ตัวหัวเป็นแบบหนึ่งส่วนสองนิ้วที่สามารถเข้าได้กับลูกบล็อกดำทั่วไป ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานได้มาก มีโหมดปรับความเร็วดิจิตอลสามระดับ ต้องบอกว่าค่อนข้างมีลูกเล่นน้อย แต่ก็ไม่ได้จะเป็นขนาดนั้น ด้วยความที่มันไม่มีโหมดอะไรให้ปรับเยอะ ก็ทำให้ใช้งานง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน และนี่คือความรู้สึกส่วนหนึ่งของผม จากที่ได้นำเครื่องมือทั้ง สี่ ตัวของ PUMA ไปใช้งานในรูปแบบต่างๆ หากคุณสนใจเครื่องมือ PUMA หรือมีคำถามสามารถทิ้งคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับผมไว้ด้านล่าง แล้วพบกับคลิปรีวิวฉบับเต็มสำหรับเครื่องมือทั้ง สี่ ที่นี่เร็วๆนี้